สวัสดีครับพบกับช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมเนาะ นี่อันนี้ก็จังได้มาติดแอร์นะครับสองห้อง ไม่รู้ติดกี่ห้องนะครับผมนะติดแอร์ที่ว่า หลังเก่านะครับผมนะในห้องที่ใช้ตุ๊กตาได้ไหวนะครับผม ก็ที่ว่าได้ย้ายตุ๊กตาได้ออกไปนะครับผมเนาะ อ่าจังก็ได้มาแล้วนะครับผม พบกับช่องลุงเดียนะครับผม เดี๋ยวได้ดูนะครับสร้างได้เข้ามาติดแอร์เรียบร้อยแล้ว หลังจากรออยู่ตั้งนานนะครับผมเนาะ ก็ย้ายตุ๊กตาได้เสร็จสับเรียบร้อย นี่ครับ ที่มันช่างได้เข้ามาติดแอร์เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะ กำลังค้นอุปกรณ์ลงไปนะครับผมเนาะ ก็ไม่ไหวครับผมเวลาหน้าหน้าร้อน เอฟ ซี ก็เห็นอยู่นะครับผมเนาะ ไม่ตีจะอยู่ในกันตั้งอย่างหน่อยๆแต่ติดแอร์ก็พอได้นอนพักผ่อนนะครับ ผมร้อนนอนไม่หลับนอนไม่ไหวจริงครับ ตึงหญิงคนมากๆแล้วครับเรียบร้อยทั้งร้อน อาตีนอนลำบากครับผม ประเด็นคือร้อนไม่ตีนอนได้ครับผม นี่ดีแหละครับเมื่อวานฝนตกง่ายนะครับผมก็ได้น้ำครับผมนะเห็นไหมตอนนู้นก็ยังน้ำยังครึ่ง นะครับ นี่ก็น่าว่าครึมฝนนะครับมีเมฆก็อู้ร้อนอบอ้าวกับตะกี้ช่วยก้นตุกตานะครับผมเก็บข้าวห้องข้าวไรนะครับก็ยังร้อน พอดีเดียวไปเป้าขยะได้ติดบ่อปลองด้วยนะครับผมเนาะ ปลองปูนนะครับ นี่ช่างก็กำลังเตรียมอุปกรณ์นะครับผม เครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ไม่นานกับติดนะครับแอร์ไม่ติดไม่นานนะครับผม นี่ก็ตัวให้ช่างจากในเมืองมานะครับผมนะ ซื้อแอร์แล้วครับลองติดตั้งนะครับทุกวันนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนซื้อแอร์แล้วก็ต้องมาจ้างช่างแต่นี่ทุกวันนี้เขาร้านก็รวมเลยครับ ซื้อแอร์ผ่อนเออซื้อแอร์พร้อมติดตั้ง นะครับผม ก็พอได้รับได้นอนได้พักผ่อนครับไม่งั้นไม่ไหวร้อนจริงๆครับ ตะกี้ก็ช่วยค้นตุกบางตุกตากัน ตั้งตุกตานะครับตั้งทำความสะอาดที่ในบ้านนะ นี่ครับด้านหน้านะครับจังก็ติดแอร์ไปนะครับผมเนาะ ไม่ได้ไม่ไหวแล้วเรียกช่างมาติดแอร์ มาเจอหน้าร้อนกับยอม การือตุกตรงตุกตาออกกันนะครับผมนะมาเก็บไว้อีกทีนึงก็จังติดแอร์แล้วก็ บางอย่างก็ย้ายกลับไปที่เดิมนะครับผมเนาะ นี่ดีแล้วนะครับเปลี่ยนเป็นร่างกาย แล้วก็เงียจ้างนะครับผมนะ ป่าจังมาวัดนะครับจะทำกำแพงนะครับแม่น้อยจะทำกำแพง นึ่งกันดินที่ต้มด้วยครับผม เนาะกันดินที่ต้มด้วยเฮียจางได้ก็มาวัดไปเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ไม่กี่วันจังก็คงก้าวครับผม เพราะจะก้าวหน้าพ้นไปแล้ว ไม่อันดินที่ต้มไว้ครับมันมีทิศสไลด์ไปตามน้ำนะครับผม รีบทำกำแพงแต่ก่อนก่อนนี้ฤดูน้ำจริงๆจะมาถึงนะครับผม ตอนเช้าก็จังก็ยังดีว่าเผาโทนได้ทีมโรงพยาบาลอัปเดตก็ได้มาวัดเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะ พอดีลุงเดียไม่ว่างนะครับพาหมู่อ้วนพาลูกชายนะครับ ไปโรงเรียนแล้วก็พาเลยพาหมู่อ้วนไปหาหมอนะครับเพิ่งกลับ ตัวนี้เปลี่ยนเป็นหลังคาก็ดีครับผมโอเคมันจะได้จบไม่ต้องกลัว จะปังไม่ปังนะครับผมเนาะ เอาตามนั้นครับผมเนาะมีความคืบหน้าแบบนี้ก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผมเนาะ นี่ ทีมงานช่างก็ เริ่มนะครับก้นกล้องเลยนะครับเครื่องไม้เครื่องมือลงไปแล้วนะครับผมเนาะ อืม โอเคครับช่างติดแอร์เสร็จสับยังไงเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับผมฝากติดตามช่องลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมเนาะ แล้วก็ป้านางนะครับป้าวัน นะครับบ่าวโตนนะครับและก็เด็กๆแก๊งสี่ขานะครับขอบคุณมาก เอฟ ซี ที่เป็นกำลังใจให้นะครับผมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับผมเนาะกำลังใจเล็กๆน้อยๆกับทีมหลังบ้านนะครับผมเนาะ นี่เห็นไหมครับกำแพงมีรอบที่นี่ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆด้วยนะครับกำแพง พอดีลุงเดียวไปตุลานะครับผมเนาะ พาลูกชายแล้วครับ หมู่วันเราไปหาหมอนะครับ นะครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม